สวัสดีครับวันนี้นะผมก็อยู่กับผมแดนวลิตเช่นเคยนะครับผมในช่อง RHC STUDIO ผมวันนี้เราก็อยู่ที่ พัทยานะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยผมก็ อยู่หน้าร้าน KFC นะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปกินข้าวก่อนนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ผมเป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมเนี่ย ไปโดยที่ใช้เวลามากกว่า1วันก็ 3 วันกว่าๆนะครับ ตอนนี้อาหารก็มาแล้วก็เดี๋ยวผมขอไปกินข้าวก่อนนะครับผม ตอนนี้ครับเราก็มาถึงโรงแรมรวินทราแล้วนะครับผม เนี่ยครับอันนี้คือทางเข้านะครับ ตอนนี้ก็ถึงที่แล้ว โอเค ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ทางเข้านะครับผมว้าว ผมไม่ได้มาที่นานมาก อันนี้ที่พัทยานะครับ โอเค อันนี้คือ ทางเข้าข้างใน อันนี้คือเก้าอี้นะครับผมนี่ นี่ก็บรรยากาศรอบๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ เราจะเดินไปนะครับผมดูฝั่งนี้ครับนี่ อันนี้คือมีโต๊ะสนุกอยู่นะครับแล้วก็มีโต๊ะปิงปอง โอ้ มีหลายๆอย่างพร้อมเลยนะครับผมสำหรับ ตรงนี้นะครับ โอ้ เป็นสระว่ายน้ำอยู่ด้วยนี่นะผมข้างหลังผมนี่เป็นสระว่ายน้ำนะครับนี่ สระอันนี้เป็นสระน้ำนะครับ มันมีสองสระนะฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งนู้น โอ้ ตอนนี้แดดร้อนนะครับช่วงประมาณบ่าย กว่าๆนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมไม่ดูบรรยากาศตอนนี้ สระฝั่งนู้นจะค่อนข้างจะร่มฝั่งนี้จะ มีแดดเยอะหน่อยครับนี่คือที่พัก ที่นี่เขาห้ามสูบบุหรี่นะครับผม ก็ห้องนะผมคือมันเป็นสองห้องที่มันเชื่อมต่อกัน โอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน เนี่ยผมเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีนี่ โอ้มีของครบแล้วก็อันนี้ที่วางเท้าเดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน โอเคเดี๋ยวถอดอันนี้คือทางไปนะครับผมอันนี้เราเข้ามาโอ้โหมีเตียงสองเตียง เตียงคู่นะครับ นี่ก็เป็นระเบียง เปิดออกไป ตรงนี้ก็มีไอเนี่ยทีวีหนึ่งเครื่องเอาไว้สำหรับดู อะไรพวกเนี้ย มีที่นั่งอยู่นะครับ เนี่ยนะผมตอนนี้ก็มีกระจกอยู่นี่ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะซึ่งตรงนี้คือไม่ใช่กระจกนะมันใส่เข้าไปอันนี้ก็เป็นอ่างน้ำ เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องน้ำกันนะครับผม นี่ครับมีห้องอาบน้ำนะครับแล้วก็มีกระจก เอาไปส่องดูนะครับผม มี ไอ อะไรอะ อ่างล้างมือแล้วก็มีตรงนี้อยู่ชักโครกมี ไอเนี่ยรูปภาพพญานาคนะครับผมโดยตัวนี้เชื่อมโดยตัวนี้เป็นหน้าต่างนะซึ่งสามารถปิดได้ นี่มีอ่างน้ำเนี่ยมีประตู แล้วก็ในตู้เนี่ยก็มี ไอเนี่ยอยู่สามารถเปิดได้ ซึ่งเป็นตู้เก็บ เสื้อผ้านะครับผม นี่มีชุด เรียกว่าอะไรอะ ผมก็ไม่รู้ เรียกว่าอะไรเหมือนกัน เนี่ยครับผมอันนี้ก็เป็น ไอ กาแฟนะครับผมน้ำร้อนเอาไว้สำหรับชงทำอะไรพวกนี้ ก็ผมถึงเตียงข้างหน้านี่แล้วนะ แค่ โอเคครับก็ถือว่านุ่มอยู่ เตียงนอนนี้ แต่หมอนเนี่ยค่อนข้างแข็ง คือมันเป็นแข็งแบบหมอนสไตล์แบบหมอนแบบของไทยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าสุดยอด เนี่ยผมตื่นมานี่ก็มี วิวข้างนอกให้ดูด้วย สุดยอดเลยครับ เนี่ยผมคือมีเตียงสองฝั่ง ห้องหนึ่งก็นอนได้4คนมากสุดแต่หลักๆก็2คนพอแล้วครับ ผมก็อยู่ห้องคนเดียวนะครับนี่ อันนี้คือห้องทั้งหมดนะครับนี่คือหน้าไอ้ตรง กระจกครับ เนี่ยมีหน้าผมด้วยครับ ถ้าสังเกตว่าไอ้ ตัวเนี้ยผมถอดไปข้างนึงนะพอดีร้อน ถอดข้างนึงนี่ก็เป็นแผนที่ประเทศไทย น่าจะเป็นสมัยก่อนเลยเนี่ยโหหายากพับนี้ส่วนนี้ก็ดูวิวได้นะครับ เปิดประตูไป บรรยากาศค่อนข้างสงบครับตอนนี้แล้วก็ค่อนข้างจะเงียบนะนี่ ก็มีที่นั่งนี่เป็นทางเดิน ต่อไปได้นี่ก็คือห้องบรรยากาศ มีสระว่ายน้ำ มีสไลเดอร์ด้วย โอเคเราเข้าข้างในกันเถอะ โอเค
1 hour later.
เราก็แต่งชุดเสร็จแล้วครับนี่ เราก็จะไปเล่นกันก็ ผมขออนุญาตไม่ถอดไม่แบบถอดเสื้ออะไรกันนะเพราะว่าแบบ หุ่นผมไม่ค่อยดีครับ บอกทำไมวะนะสไลเดอร์ที่เด็กไม่เล่นกันนะผมนี่มีธงชาติไทยจีนอเมริกาเยอรมัน ญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็ รัสเซียนะครับ ซึ่งผมไม่เล่นนะเพราะมันคนเยอะแน่นอน คือเดียว ที่ทะเลนะครับผมทะเล พัทยานะฮะก็มีท่าเรืออยู่ แล้วก็มีที่นั่งอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับผม ตรงเนี้ย นี่ โอ้มีที่นั่งอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับไม่ที่หลายคนยังไม่รู้นะผมเนี่ยพูดตรงนะผมเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น จริงเลยคือผมอ่ะพูดตรงนะผมว่ายน้ำไม่เป็น แต่ที่เห็นภาพที่ผมลงนะคือแค่ถ่ายรูปเฉยๆนั่นแหละ
2,000 years later.
อันนี้ก็ถ่ายหลังที่ไปเล่นน้ำมานะครับผมก็ เล่นน้ำเสร็จแล้วก็กินข้าว ก็เป็นข้าว ไก่ทอดครับ เยอะมากนะครับตอนนี้ก็เกือบ6 โมงเย็นนะฮะนี่ อร่ อร่อยครับผม นะครับผมนะครับผมก็เป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับผมก็หลังจากที่กิน ข้าวนั่นเสร็จนี่ก็เป็นตอนกลางคืนนะครับ ก็ออกมาดูนอกนะผมซึ่งบรรยากาศ ต่างกับตอนกลางคืนต่างกับตอนเช้ามาแล้วดูครับ มองอะไรแทบไม่เห็นเลยอันนี้คือสระน้ำนะครับผม ตัวข้างหลังผมเห็นไหม ไม่รู้ก็เห็นแล้วเปล่าเนี่ยผมคือตึก ศูนย์ในพัทยาก็เดี๋ยวเราจะเดินไป แล้วกันนะผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะตัดภาพเขาแล้วกันนะ ทะเลแล้วนะผมก็เดี๋ยวผมจะดูข้างหลังครับ โอ้ทะเลตอนนี้นี่คือมันไม่เห็นอะไรเลยนะมันมืดมากเลย เนี่ยผม คือเห็นแค่ชายหาดลิบๆส่วนทะเล คลื่นนั้นไม่เห็นเลยส่วนข้างหลังนะผมอันนี้คือที่ที่เขาจะเอาไว้อาบน้ำกันก่อนเล่นน้ำ ก็ที่ผมถ่ายเมื่อกี้คือเป็นการถ่ายแบบไม่ได้พูดนะครับผม เพราะอยากให้ดูบรรยากาศนะผมส่วนอันนี้ก็เป็นสระเด็กนะครับผมข้างหลังส่วนตรงนั้นก็เป็นร้านอาหารตัวตึกนั่นน่ะ ก็เป็นตึกพัทยานะครับตึกสูงมาก นะคือตอนนี้ก็ลมค่อนข้างแรง นะครับผม อันนี้คือเป็นการถ่ายแบบครั้งแรกแล้วเนี่ยที่ผมถ่ายแบบ มีแบบไม่มีเสียงพูดนะครับก็เผื่อบางคนอาจจะเบื่อผมเบื่อเสียงผมพูดตลอดในคลิปไง นี่ครับผม สระน้ำที่นี่สวยมาก นี่สระเด็กนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่ ตรงทางเข้ารถวินทลาตอนกลางคืนนะครับผม นี่นะ สวยมาก
มันไม่ได้ง่ายๆต้องดู
นี่คืออะไรนะ อ๋อ เมื่อกี้ผมโยนทีเดียวนี่เข้าหนึ่งเลยนะฮะ รอบๆนี้ก็มีโต๊ะปิงปอง สองโต๊ะนะฮะแล้วก็ตรงนั้นเป็นโต๊ะสนุก โอเคมาเดี๋ยวผมลองดู โอเคเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง ก็เป็นยังไงครับ โยนแล้วนะฮะ โอ้ ตีผิดไปเยอะมาก โยนต่อ โอ้ไม่ลง ไม่ลงทั้งคู่เลย โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ที่อัดอยู่นะผมเป็นเวลาประมาณ5 ทุ่ม ก็เดี๋ยว วันแรกที่พัทยาก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม เดี๋ยวตอนนี้นะผมก็เป็นวันที่2แล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ8 โมงเช้านะครับก็ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินข้าวเช้ากันนะครับผมก็ เอาว่าพอดีเมื่อคืนน่ะพอดีผม ดูบอล ตอนตี 3มั้งลิเวอร์พูลกับเบียร์เจ้าก็เข้าชิงแล้วนะครับ ชนะ 3-2
ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้นะครับ โอริเย่เก็บได้เปิดมาใหม่เปิดมา
นั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูขออภัยพอดีง่วง
A few minutes later.
สั่งข้าวมาแล้วนะครับนี่ผมจะให้ดูเป็นข้าวไส้กรอกนะครับอันนี้มี ปลาท่องโกมีขนมปังทาเนยนะผมก็ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมากินกันนะ อันนี้นะผม แต่กรอบผมว่าอร่อยแต่ว่า มันเสียตรงที่ว่ามันจืดไปนิดนึง ส่วนอันนี้ก็ถือว่า
แกล้ง
อร่อยเหมือนกันนะผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองกินไอ้ปลาท่องโกะที่ดู ว่ามันจะเป็นยังไง นี่ครับ
กินเลยกินเลย
นี่ครับ
กินใช่ไหมมีถังขยะไหมนะ
อร่อยครับผม นี่ถือว่าอร่อยครับ ผมชอบนะ
ไม่มีข้าวกินเลยอะ
ข้าวมัน ต้องมาเร็วๆถ้ามาเร็วๆมันก็จะมีข้าว
ก็มีที่นะผมมี ขนมปังคาแยมครับผม
ตกลงกับป๊ามายัง
นี่อร่อยเหมือนกันนะผม โดยรวมแล้วผมตามนี้ถือว่า ใช้ได้ครับ
ไม่เอาไส้กรอกก็คือทำไมอ่ะ
แต่ว่ามันเสียตรงนี้ไส้กรอกมันจืดไปนิดนึง
เห็นไหมไส้กรอก
ก็เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมอยากกินข้าวเสร็จแล้วผม เรามากดนี่กันนะครับผม
ต้องใส่น้ำเต็ม
ว่าตอนนี้เราก็กดปุ่ม
ฮะ
กด
เอา
โอเคไหม
โอเค
ไอ้โคตรปวดท้องเลยผมเดินไม่ไหวแล้วก็ต้องนั่งอย่างนี้ไป โอ้ นี่ผมแก่แล้วเหรอวะเนี่ย เอ้ย พอดีมันกินเยอะนะผมชอบตัวแรกนี้นะครับผมก็คือปุ่มเนี่ยดูนะ นึกว่าเซเว่น
A few minutes later.
ก็คือสระน้ำนะครับซึ่งเป็นตอนที่ผม มาตอนเย็นนั่นแหละซึ่งเมื่อกี้ผมลงไปสังเกตว่าตัวเปียก รู้ไหมคุณลงไปทำอะไร ไปถ่ายรูป แม่คนมองกันเต็มเลยแบบเอ้ย นี่ลงสระแค่15 วิลงไปถ่ายรูปไปนะเจ๋งจริงก็ตอนนี้เรามาถึงทะเลแล้วครับก็ ตอนนี้ก็มา ขอจบเพียงนี้กันนะครับถ้าผมก็เดี๋ยวจะไม่จบนะก็เดี๋ยวมี part ต่ออีกทีก็เดี๋ยวรอดูกันด้วย ก็วันนี้ขอจบตรงนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผมตามไปที่ไอผมเป็นชื่อแล้วนะ แดนวลิตไอ ก็ไอ ตามเป็นเพื่อนผมด้วยนะผมก็ ผมจะถ่ายภาพบรรยากาศทะเลตอนนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค